แท แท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  แทแท
ลืมท่า
ลืมท่าอันนี้คือทวนท่าใช่ไหม
เรา
ตอนนี้
เราลงท่าเสร็จแล้วเราก็ไม่ซ้อมเลยเนาะเพลงก็หนึ่งอาทิตย์เต็มๆอะ
อีหลี แล้วไม่ได้ run ทั้ง part หมอลำทั้ง part เนี่ยก็แทบบ่ได้ run เลยอ่ะ part คู่กับมี run รอบที่แล้วสี่เพลงแม่นบ่แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็บ่ได้ run อีก ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในคลาสของชั่วโมง ฟ้อนเสิร์ฟนะคะ จากทีมครูนาฏศิลป์ กาฬสินธุ์นะคะนี่ เรากำลัง ทวนท่าตอนนี้พักเบรกอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็สิมาแกะท่าให้ คือพอวี่เราก็ให้ทีมครูวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ มาแกะท่าฟ้อนเสิร์ฟให้มาปล่อยให้นะคะ มีทั้งโชว์พิเศษสำหรับแบบ โชว์เข้าคู่ฟ้อนนี่รอติดตามได้เบิ่งความออนซอยนะคะ แต่เต้ขออนุญาตถ่ายไกลๆนะคะ เพราะว่า เราอยากจะให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ในวันเปิดวงนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูเซตแรกเต็มๆนะคะ ไปดูที่ช่องพ่อวีได้ เพราะพ่อวีมาถ่ายตอนที่ฟ้อนอยู่บนเวทีนะคะ ที่ลงไปเซตแรก ขอไปเบิ่งในช่องพ่อวีไดเดอร์นะคะ วีรพงษ์วงศิลป์ Official นะคะ นี่ตอนนี้ครูก็ทวนท่าแล้วก็ทุกคนก็กำลังพักเบรกอยู่ ว้าย ครูนั่นเห็นอย่างกันนา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล น้องปืนแล้วก็ เอ่อ น้องมาใหม่นะคะ แล้วก็นี้น้องเพลง พักผ่อนนะคะ <laughs> สภาพว่ากันนอนพักผ่อนกัน แล้วก็มีพี่วูดดี้พี่หนุ่ยน้องเกรซพักผ่อนกัน ก็อยากขึ้นไปเยอะสุดแต่จะเจ็บขา เดี๋ยวเรามาถามพี่ๆฝั่งนี้บ้างนะคะว่า ลงท่าเซต ฟ้อนเสิร์ฟกับครู มันสิเป็นจังใด เขาก็ต้องพอวี่เราได้ไปแล้วเนาะคลิปนึงเขาก็ต้องได้อีกคลิปนึงตัวเนาะ เออเขาสิเป็นน้อยหนาวผู้บริหารได้จั่งใดพุ่นดิเพิ่นละมีเวลาหลายก็เฮาได้ซ้ำ ว่าไงน้องเบลล่า อันนี้ขอถามว่าชั่วโมงนี้อยู่ในคาบของฟ้อนเสิร์ฟจากทีมครูนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เนาะ
ใช่
อ่า เป็นไงบ้างกับท่าฟ้อน
จิบซีบค่ะ จิบ
จิ๊บจิ๊บสวยปะเวอร์วังอลังการปะ
ค่ะเวอร์วังมากค่ะ
อ่อนช้อย
ไม่ได้
มือจำบ่ได้ <laughs> <laughs> ใช้คำว่าจำบ่ได
มัน้จิ๊บจิ๊บแต่จำไม่ได้ค่ะ
จิ๊บจิ๊บจะจำบ่ได้ เรามาลงให้แบบจิ๊บจิ๊บ
ใช่
ถ้าไม่ยากเลยครูเอามาให้ไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ดูหน้าดูสายตา
ไม่ยากไม่ยากจริง
เออ นี่คนนี้เก่ง คนนี้เก่งจำท่าไวมาก
ไปไหน
คือยิ้มเป็นซาน
ไว้ไหนคะ
ไวไหน
ไปแหลกยังไปยังบ่ถืองูอยู่
อืม
แต่ก็แต่ก็พอไปได้นิดนึง
อ๋อแล้วก็ไปได้อยู่อย่างน้อยกับหมุนทันหมู่
บ่ทันแน่บ่ทันแน่แต่แต่
เอา
แต่แต่อารมณ์
เรามาถามพระเอกบีมกันบ้างนะคะ พระเอกค่ะ
เราก็ต้องทำใจแหละ
ว่าจังใดนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
พูดแต่นั่นล่ะ ครู อั่น ที่สอนเรานั่นแหม
เราบ่ได้สนใจเลยค่ะ แล้วเลยเว้าพื้นเราบ่สนใจเราเลยอีหลี
ฮะ สวัสดีครับ
ว่าจังใดลงท่า
โอ
ฟ้อนเสิร์ฟวันนี้
๊ย จะมาหมุนหัวก็บ่ทัน <laughs> วินอยู่หัว โอ้ย เอ้ย เออ
หมุนหัวบ่ทัน
เออหมุนหัวบ่ทัน แต่ว่ามันก็ท่านาฏศิลป์เนาะ เราก็ต้องเข้าใจเพิ่น เฮ็ดจั่งใดแหล้ว ต้องได้ฟ้อนนำเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะ
ทุกคนได้ฟ้อนนะคะ ว่าสิเป็นทีมพระเอกนางเอกนะคะ เดี๋ยวเราแกะเรารับท่าจากครูแล้วเราก็ต้องไปต่อให้กับพี่ๆศิลปินอีกนะคะ
แม่น
พระเอกดิวต้องฝากแกะให้ได้เด้อ
ต้องได้ทุกคนคือว่าหั้นล่ะถ้ายากปานใดก็ต้องได้ฟ้อน
เออเพราะว่า
คันเพิ่นให้เฮ็ดอีหลี
เจ้าเจ้าต้องได้สอนให้ไอ้นูไอ้นุกเกอร์จั่งซี้เด้อเจ้าจะต้องเก็บให้ได้รายละเอียดมากที่สุดเด้
โว้ย เออ จักสิไปสอนเพิ่นหรือเพิ่นให้สอนเจ้าของก็บ่จัก <laughs>
<laughs> เอามาดูฝั่งนี้นะคะ มาเจอพี่แจ็คบ้างเป็นไงคะกับท่าฟ้อนของทีมครู
ๆว่าไงฮะ ว้าวมากครับปีนี้ว้าวนี่คือ signature ของศิลปินภูไทเลยครับว้าวจริงๆคอนเสิร์ต
ว้าว ท่าฟ้อนกับแบบเป็นไงความรู้สึกกับท่าฟ้อน
เอ่อสวยงามฮะแต่ว่ายังไม่ได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้แต่อยากถามว่ามีไผใดจะคนเลย
สวยงามครับแต่ยังไม่ค่อยได้ท่าแต่ท่าสวยงามมาก
ยากไหม
ยากนิดๆใช่ครับแต่ก็พอไปได้
ยากนิดๆฟังฟังแต่ว่าความยากนะคะ มีความยากนิดๆนะคะ อันนี้เราว่าเรามานาฏศิลป์นะนี่เราว่าจั่งใดเด็กนาฏศิลป์ท่ารับท่าอุ๊ยรับท่าเป็นไงบ้าง
จอยจอย
หวานจั๊วผู้นี้เพิ่นเป็นตาจำง่ายอยู่เพิ่นมีพื้นฐาน เพิ่นก็สิจำง่ายกว่าหมู่เพิ่นก็สิมีพื้นฐานจักหน่อย อย่าลืมมาแกะให้หมู่เด้อจำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะตอนนี้ต้องพึ่งคนที่มีพื้นฐานแล้วนะคะ เพราะว่าบางท่ามันคันบ่มีพื้นฐานเราไปบ่เป็นอีหลีเด้ท่าจ้วงท่าจกท่าหยังจั่งซี้น่ะใช้คำว่าจกเนาะว่ามันเฮ็ดฉันเฮ็ดบ่เป็นอีหลีท่านี้ มันต้องคว้านขึ้นเนาะ อืม มันต้องมีพื้นฐานอะ เออ นี่
หยอดสอนที่ดี
ย้อนสอนพร้อมมีท่าฟ้อนย้อนสอน
เพื่อนเขาทำอย่างนี้นะเราทำอย่างนี้
เออ <laughs> advance ไปอีก แต่ละคนนะคะอากาศดีดี แต่ว่าอยากให้มีลมนิดนึงนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ฟังนั่นเอ๊ะอย่างนี้ เปิดโรงนวด ร้านนวดใกล้ฉัน ร้านนวดใกล้ฉัน ฮะ <laughs> เป็นยังก็ เบิ้ล เบิ้ลบ่ได้บุ <laughs> พี่ดารา อะไร
เขาจะจีแล้ว
โอ้ยเนาะ
เขาจะปิ้งย่างเรียบร้อยแล้วสมมติจะเห็น
<laughs> เออ
โอ้
<laughs>
เจ้า
แล้วแล้วขอแล้วขอได้เติมเน็ต
เขาปิ้งย่างเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้วันนี้วันฌาปนกิจนะคะ เป็นครูเอค่ะครูเอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทำชุดแล้วก็ดูแลเรื่องความแบบ ปลอดภัยเรื่องสคริปต์เรื่องอะไรต่างๆหลังเวที
สี่สิบเอ็ดเพิ่นไปหาหรือเปล่าผู้ใหญ่อำนาจ
แม่แล้วของจะไปฮอดหรือเปล่า
เพิ่นตายได้สามมื้อแล้วสามมื้อสี่มื้อแล้วตามอำนาจ
อืม
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนอนกี่โมง
ปาอำนาจผู้บริหารผู้ชายผู้วันนี้
ตอนตีหนึ่งทำงานเสร็จตอนตีหนึ่ง
ไม่นะพี่เสร็จตีสอง
ใช่หรอ
ใจ
เออ นี่แสดงว่า แสดงว่าเขาเสร็จพร้อมกัน เสร็จพร้อมกันเด้แต่ว่าคนละเวลาเอาคิดเบิ่ง
ใช่ไหมยังไม่ได้ดู
คิดเบิ่งเอาก็คิดเบิ่งว่าเขาเฮ็ดงานนำกันสามคนเนาะเสร็จพร้อมกัน แต่อันนี้บอกตีหนึ่งนี่ตีเสร็จตีสอง
เสร็จงานตีสองนอนตีหนึ่ง
เออ
หลับหลับหลับนะคะ
บ่แม่นเพิ่นบ่ได้อยู่หม้องเฮ็ดงาน เพิ่นเพิ่นออกไปตอนตีหนึ่ง แต่กลับมาตอนเราเสร็จตอนตีสองเออก็งี้แหละเนาะเข้าไปแล้ว ลานเธอเชื่อไหมทำงานกับฉันเมื่อคืนน่ะสามคนมีฉันมีอามอ่ะ
ค่ะ
ฉันถามว่านอนกี่โมงตีหนึ่งแต่ว่าเมื่อคืนทำงานเสร็จตีสอง
ก็ไม่ได้ดูเวลา
เอาก็แยกย้ายกันตีสองอ่ะเออก็หลับทิพย์เหรอ
หลับทิพย์เหรอ หลับทิพย์
แล้วฉันงงมากฮะ
นั่งทำนั่งทำงานอยู่แล้วก็ส่ง
แล้วก็
ส่งร่างส่งวิญญาณไปนอน
เออ
เสียง
ฉันก็เลยงงเอา
เสียงหัวคือ
แล้วก็ไม่ได้เสร็จน้ำกันเหรอ
คือดีดีเจนุ้ยเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> แต่ละคน
ทำงานเสร็จตีสองตากฝนไปซื้อข้าวกลับมากินข้าวเสร็จตีสามนอนตีสี่
ตื่นเท่าไหร่
ตื่นแปดโมงค่ะ
<laughs> โอ้ยสะใจ <laughs> ตื่นมาพอมาเจอ
ก็ไปรอห้องน้ำเนี่ยค่ะ
เออ
น้ำไม่ไหล
นำอะไรอีก ตื่นมาพอตื่นสายมาพอมาเจอนำอะไรนำอะไรมาพอ
เราเราทำ
เจอวันนี้ไม่ได้
เราทำงานดึกนอนดึกเราต้องตื่นมาอาบน้ำทุกวันนะคะจะได้ fresh
บ่ได้วอร์ม บ่ได้วอร์มมาหลายอาทิตย์ครูก็จัดหนักให้ตั้งแต่เช้าเลย
เส้นมันตึงมากเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อาบน้ำใช่ไหมอันนี้ตื่นมา
อีนี้ไม่อาบน้ำค่ะตอนเช้าค่ะ
เอ้ ย
ใช่มันตื่นมันตื่นต้องแปดโมง
ตื่นมาทาน
แปดโมงห้าสิบเอ็ดแล้วว่า
เออ
อีกเก้านาทีอาบยังไงก็ไม่ทัน
นี่ล่ะนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าขนาดเวลานอนก็ยังจำอะไรเวลาตื่นก็เลยบ่ตื่น ดีนะครูวดา วันนี้ครูแค่แบบเออยังตื่นมาอยู่
ใช่ ครูยังบอกเลยว่า เมื่อเช้านี้ครูครูบอกว่า เออใครยังไม่ตื่นรีบไปปลุกมาเลยปลุกมาให้ตื่น
เออ
ทีนี้ได้วิ่งรอบเลยค่ะห้ารอบ
เออ โอเคนะคะวันนี้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ไปละค่ะ